เอาคอยก็จะนอนบมรับอย่าเอาเขาคอยไปได้สวัสดีพี่น้องวันนี้เงี้ยดีตอนรับพ่อแม่พี่น้องเขาสูสองเบาวกี่หน่อยคนโก้ซูนิโยบันทามิตโกเป็นอาเงินจีใสกับบุมี่เนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทั้งเบาวกี่หน่อยกะกำลังมาแต่ทุ่งไหทุ่งหน้าพี่น้องเลยวันนี้กะว่าสีเขาไปดินเนาะเขาไปดินน้ำนองไส้ข้าแสงเนาะ ้วก็ทั้งนองรัดชื่อว่าโทไปดินนะ้ำเพลินว่าไข่เนาะคือว่าไข่พึ่งสองคนพี่น้องเลยเนาะวก็สีไปดินนำ้ำนองไสก้อยแนมืันนี้คือว่าบางพี่หน่อยก็ร่ังเกือบไก่เดีวเนาะพี่น้องเนาะเกือบไก่เด้วก็ร่งว่าสีลทางไปดินนะ้ำเพลินเนาะอยู่ห้องเพลินกัคชื่อว่าไข่เนาะทั้งนองาสข้ามแสงกับว่าไข่ไข่ยุกเนาะหรือว่าไข่ ไข่หุ่งไข่มาดีๆประมาณนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ทั้ง่าวกีนหน่อยก็สิไปเบิ่งใหม่เนาะเพราะว่าวานี่ก็ไปเบิ่งแล้วว่านี่ก็ไปเบิ่งเพิ่นแต่ว่าบ่ทันได้ผู้อาการเนาะว่าเป็นจังไงว่าไข่ยังเนาะมีแต่ว่าหินหนามออรสซิดิราโซนให้กันกินเด้ออยู่มื้อนี้ก็ทั้ง่าวกีนหน่อยก็สิเดินทางไปใหม่พี่น้องเลยตั้งจากที่ว่าแล้ววิ่กเนาะเกือบปิดเกือบไกลแล้วเละ ไอ้บากีหน่อยกัมีบัวลายพี่น้องเไยกับพวกได้แหน่งยีน้ำผิวหนองเนาะเป็ดไก่กัดิมือนนี้ก็ไั้มาตรฐากัเบียดแนมมาเนี่เพราะว่าสิไปดินน้ำหนองสายเนาะไปทามขาวทามขาวใหม่อีกเพราะว่าขึ้นนี่วันนี้เนาะหรือว่าขึ้นนี่บากีหน่อยกัไปยำไปยำนะมือนนี้ถือว่าบ่าวกีหน่อยกัสีเดินทางไปเบิงใหม่นะพี่น้องเนาะกับบไก่บัไก่เราได้หนาหางได้หนาทางกับไปประมาณอยู่ สีห่าจีโลเนี่ยน่าพีดลองเนาะเรยอว่าสีหาลักเนาะไปพี่น้องไปเบิ้งน่ากันอ่าเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามาหอดขั้นตอนนี้ทั้งบากกี่หน่อยก็เลยเลื่อนทาามาหอดจอดถึงเนาะหรือว่าไหลมาโผลพี่น้องเลยแม่จะข้ามเนาะแมจะข้ามืดอ่ะวันนี้ก็ไม่ถึงมน่วยั้งาต่ดีก็ไม่นยำหยำทั้งข่าวอยู่ว่าเนี่ยแม่ม่หยำยำทั้งข่าว เพราะว่าได้ยินข่าวว่าน้องกับไส่กับแสนว่าไข่ยุ่งหรือว่าไข่มาดีดีอะไข่มาดีอ่ะเนี่ยพี่น้องเลยอ่าหอยกระมายามือนนี่กันโอ้ยมือนี่พี่น้องเลยบุญได้ไซน์ยงาได้มาผอกับเบาซีดสองเซนสี่เนาะแน่อาจารย์ซีดเนาะพี่น้องเนาะสองเซนอาจารย์นาะอ่ถือว่าถือว่าทั้งเบาซีดหน่อยกับมือนากับสิไปยืดออกไปห้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสิขอเป็นซีดเพลินแมนสิไปขอประกอบเขาอ่า หลอกเพ่ก็เบิร์นเจดีจักดอยพี่หลอกเลยเอาสับทอนหนึ่งกันนักเฉลีนะเนาะพี่หลังนาะหลอกเบิร์นคนงานเนาะเสียงมาพี่หน่อยสิมวนหรือสิเป็นจใจแมนโอ้ยวันนี้ผอครับวัีโอ้ย์โยมาผอกับอาจารย์โยูม่ได้อาจารย์เหมือนนี้พี่หลอกเลยน่ะมันอาจารย์นะคอยพิสิทธ์เอชดิเออมีนักกาบ่าวกี้หน่อยขอฝรับเนี่ยฝักตัวในเด้อได้ได้ไว้หย้ามีนักกาบ่าวในบ่าวกี้หน่อยกับเป็นคนในบ้านบ้านในส่วนเด้อจะสิบีมจะสิป้ากันเนาะ มียังกะหักกันไปคือเขาเนี้ยหนึ่งใหม่คนว่าจะเสกแต่งหน้าเพือนำถือเขาเนี้ยคนว่ามียังกะคอยอยู่คอยสู้กันไปเนาะ<ม>เหตุจะได้แต่คนเฮาเกิดมามันโบราณโดนด,ดนอกเนาะมิตรยางเสือาก้าวกนนั้นต่างใครนั่งก่อนคนว่าเออนี่นกับมะพร้าวทั้งน้องชายยังดนี่นนสบายดีเออเถก้อยเนาะเพื่องกะก้อยคนเดิมคนเกา่าเจ้าเกา่เกาเจ้าเดิมน้อพี่น้องเออะคำแซงกันแลียนได้แล้วคำแซงกระเรียนได้แล้วเนาะ มาเนี่ยสิมาเบิ่งคนเจ็บก่อนพี่น้องคนเจ็บคนไข่คนไข่มาดีๆอันแดียพี่น้องเนาะนี่ก็ทั้งแม่เนาะทั้งยีแม่ทั้งแม่น้องรัดเออเปิดกันมาเยี่ยมย่มแม่มาเยี่ยมย่มดูเนาะในยิ่งข่าวว่าดูบ๊อสบายเนาะผู้เป็นแม่กับน้อหมรัสกินบ๊อเป็๊นอันแดียพี่น้องเลยเนาะเหตุจะได้เนาะกับสามหมอเข้าใจอ้าหนองรัดเอ้ยน้องรัดกระติดผ่าผ่าใบดีหมูยอเอ้าหนองชายกำแสงเออ ไข่ครังบ่จักเป็นจังไงอ่าคั่นบ่แม่ก็เก่าคือว่ามื้อนี้ก็ไข่เบิดเบิดคู่เนาะจ้าหันจ้าอันไข่ยุงแมนบ่ยุ่งไข่ยุ่ไข่อยู่เนาะบ่ได้ไข่คําแสงเนาะเอออาเว้าพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ วันยาบอกว่าเปิดขันวัวพุ้งกับว่าเปิอยากไล่เจ๊เซียจะได้พี่น้องเลยจิตใจคนเฮาเนาน้อพอได้เปิดกล้องเหมือนสมที่จะวางมันกับบุคือกันพี่น้องเลยผู้รักคนกับมักสมผู้รักคนกับมักบวานนะแม่น้อเจ๊เซียจะได้ของแสบคือกับผู้มากนี่มื่อีนกับวัาได้แต่พี่น้องเลยแต่ว่าอาการปวดมากเป็นไข้ยุกพี่น้องเจ็บคอโอ้เจ็บคอเจ็บน้ำกระดูกแบบวว่สิไข้กระปูนี่ปีบ้านเราเลย ไม่ได้ว่าไข่กระปุกใครเนี่ยไม่ไข่กระปูอยู่บ้านันเขาบอว่าวันก่อนโอ้วันเท่าเอินไข่กระปูแม่นบ้านเท่าเอินไข่กระปูนี่ทนีบ้านเท่าก็เลยไข่ด้แบบเฮาไม่เคยเห็นทือว่าน้องชายคำแซนกับที่ว่านักเด็พี่น้องเลยพอใจเด้อไอ้ไอ้หน้ามุกคอมเมนต์กระไรลอยอะไรอันนี้ไรโดนใจใช่ไหมยากมาดินน้ำนี่กัถือว่ามากคุ้มหน้าคุ้มตาเนี่ยพอมีพี่น้องเลยเนาะเจ็บไข่เขาจังว่าส่วยกันเบืองแย่งเนาะ เจ็บเป็นซอยกันเบืองแง่นอ่น้ำใจอันนึงเนพี่น้องเลยถือว ouais, ่ายากับบอดีทอกับด okay. ัางใจดอกนาะขันบ่มี่ใหน้องมาเบืองกัขึ้นหอได้ก็เอไข่องมันไปหพ้าห้น้องเด้มือนกัทั้งวาซิสกับมาานาะเออมายบยามทำข่าวจะได้น้อแกนเอาอะไราเข้าตูสมมตเป็นไข่องคู่อาก้อย อก้อยโจนมากก็จะเช็ดก็ได้ทำงานกันต่ออ่ะก้อยก็จะนอนบารับอย่าเอาเขาคอยไปได้จะเป็นคือพี่น้องเลยตอกคุณแม่นอนไข่เลยด้เอาบอกนะมาซะบอกคุณยิ้มไปจะตู้กูคุณคโอจุบเปิดไข่เลยอยากชวนไปกับบุได้ชวนไปบอกไปบอกไปบอกไปบุญได้กับแจ้ก็บบุญได้บุญได้โจนก็จะเรื่อเข้ามาอย่าอย่าเขาคอยไปหมอหมอคอย เห็ุนังมันมาไหนใช่เลยเออๆอะไรยังไงเออนางเผาขาวพลึดขึ้นยอดแจงแจงอะไรกันนู้นนอนหายใจหน่อยเมื่อจะโม่12โมงหายเมื่อคืนนี้นอนบรหลับเลยได้เด็ดนี่และเอาเลยครับมีโจรเลยและเอาเดี๋ยวไว้ยังนอนอย่างน้ออยู่เปนี้เลยนะมีแต่ว่าแกก็จังนอนอ่าเปลี่ยนเวรกันเปลี่ยนเวรกันมือแรกเป็นบิดจอนผมมีเลยมือแรกเวรขับแสงวันนี้มันสิลลุช่องขึ้นเลยอ่าขึ้นอีกกว่าไปนอน มันนอนมันรับมันตามันข่าเอ้ยคำแช่งนอนบมดรับเสาเร์เออนี่ที่เห็นหลุดไฟใหม่เนี่เด้ออกไปเห็นไฟใหม่หลุดอยู่เช้าแผลว่าผ่ามยังร้อนเนาะแผลว่าเขาเอื่นว่ายังว่าคควนเสียผีพายเนาะแผลว่าเนี่ยนี่มันต้องแผลว่ามันเย็นมันอย่างเดีจังคอยผูกคอตอแขนเอื่นควนมาเนี่ยบัตรเต้าควนไปอยู่ทงไหนทงหน้ะเนาะเนาอพี่น้องเนาะมันีนก็มี เดือดมาเราเบาสูกันฟังพี่น้องเอ้มาซูกันเนาะเพราะด้กันบาเบาก็ไ้พัวแต่เนาะจะเช็ดจะไดมาคืนนี่ก่้หงเขาไ่จัไปทำไมเงีนบีู่่ไปฏิไปจัตซีกับเืินนั่นเถื่อนเอาไปเอามาฉีกครเดีองดิออกมาหงดิกัอยัาบปกตเอออนี่อ้เนี่ยอัดอันน่าไหวเนียก็ปีนเข้ามาลบอกมันเงียบมันคืนมันเงียบพี่ปกติเนาะบอกว่าเป็นยังเอเขาก็ปก โอ้บาโจ้ไปจะได้นอนบาโยดิบาโยคือเสายวแต่ไม่เศร้าคัตัดคลิปโอ้จะตัดคลิปเขาเรื่อว mm ่าความหมายว่ายันว่าส so uh, mm ื่อน้ำอก่อยจมฟังเพื่อนแม่ฟังแต่เพื่อนพี่เราเคยจะฟังมอดเดืองมาแล้วนี่อ๋อทางนี้จะป่านี่เชือดดาเข้าๆมาท่างนี้นี่ออกไปจางพุ่ คุไปทานน้อาขาเพราะเขาได้บดมันมันก็เหนื่ออโอ้ยมงยังกันคนไหนเาคุณเขาจะเขาแตว่าเขาสิ่นไดอันนี้ก็จักขื่อนแพันี้ก็บ่ราจักถื่อย้อนเพื่อนนี่ก็พรแหลเพื่นห่างนี้่อนีร้อยอห่าว่าร้อนเอาองอเหนื่อนียูมยบออยู่ทงนนรอนิเขาอยากมุบอลูมเอยู่แล้วมัาไกเ เคือวบาซิตกับบริเวณกับเพินดลนเนาะแมนแต่ไปเ็ดบิ๊กใหญ่ไงวดบิ๊ก่าเนยทางไปซุมกันเลยคือว่าโมโม่เนี่ยต้องขึ้นหันี่ย่ะครับหางไกลขอพวบางที่ตคว่ามซุปเราอาจจะอยู่อยู่น้ำมันนี่แหละปะเนี่ยเราเราหลายเห็ดทุกอย่างที่เป็นรนี่ยมีเยังครบเหเื่อยว่ะนมันเหนื่อยโคตรหบกว่เยะ ยืดยังไงอยากยุดยังแดงน้ำทุกสงทุอยางเมื่อยกันด่พ่อเลยกันไพาเอาไปอีกพีนาปเยงไปไยนะมือนาไปย่าสามคนน้เายนี่มีออกาส่เน่เบาก็อากอยพีนาจะไปพี่นนอะ ใปแฟคคูด well, kind of ้วยถือว่าเป็นมออาบอกคนไทยคือเขื่อไปแต่ว่าทัางไทยแมนเขื่อม่เขาะดงควาฝาเขาด้วยบาโยเออ่าอย่าื้อใด้อยจะสื้อมบ้าจีน่ไอ้ไหนจะแซ่บอกอยเลยแมนมื่อกีถือว่าทั้งบาโยเลยกาทังนองไส้เพิ่งก็ยเพิ่งมาปพึกษาหาดึ้กันเนาะคือ่าไ้ยินข่าวว่าจะบอกสีป้ยเพลงใหม่บอกโอ้สีเพชรเพงไม่เนาะ ปล่อยปืนมือ้นนี่แหละเออขาดแล้วพี่น้องเลยเพ่งปืนแมนเพ่งปืนกับที่ว่าลองเมียนฟังเมียนที่ว่าเป็นเวลาโดนหน้าเนาะแต่มโมดแมตชก่อนโควิดคุณบอกอ๋อบ่อนาะที่ว่าใหม่ๆเนาะสองปีแมนมีอยังกับฝากผลงานเพลงสิปล่อยออกมาหน่พี่น้องที่ว่าล่างคากเดี๋ยพี่น้องเลยดังปี๊ยอังโลดดังเปี๊ยงเดี๋ยพี่น้องเลยขันซีคูดซีแหงแนนพี่น้องเปิดแหงล่างคากเราเปิดเสตตูบึงเปิดเสตตูตรงล่างแมน นะย่ <N ga. S 2> ีวันนี้ก็ถ sure, ือว่าอะไรมาดีอกดีใจายแต่เห็นโควิดก็ตาเนาะเหมือนนี้เนาะวันนี้ก็บ่าวกินหอยกับมาตะนาคามลายหันหันนี่นี่เล่ยโยทราบเฉลี่ยก็เกลือเป็ดเกลือไก่แม่นมันหนูอยากที่เนาะผู้เดียวแม่นเห็ดเห็ดเห็ดลำนี่วะลำลำลผู้ที่ชินเดือนเนี่ยเบิดเดือนนต้นเดือนคือเฉลี่ยลำแม่น ถือว่าผู้เดียวเนาะมันต้องเฮ็ดเมื่อยเนาะเว้าความสิให้เอาหัวยางตางตีนพุ่นแหละเฮ็ดจัได๋แหลเอาลังสูฟ้าเอาหน้าสรินเรื่องเฮ็ดให้ชนะนี่ดีอยู่แม่นที่นี่ก็สิได้ทั้งบ่าวินี่แหละไปซอย่ก็บ่าวอยู่าคําแสงบ้านหน้าแล้วก็บ่าวคําสีบ้านพีแล้วก็น้องสาวัดเนาะเออ้ก็ทั้งแม่เาก็สิไปลซอยเนาะ่เออนเพิ่นบ่ได้ลนาเพิ่นว่า สามสามิก็ปีอนาเแ็่น้อบริเวณหน้านี่ไปน้อหัดไม่แม่เลยประมาณทีนึงก็คือสีได้ัก้แหน้าไ้หอแม่แมคักแม่เลยโอ้ยนาหน้าดุกับหน้ายังหน้าดิ่ม่าตต่ปักคักอยู่นบ่บแม่บ่มีเาีน่นะแลากนเตือนลบ่มีมีกระดมตู้นแหนเพิ่งนอนีกระดมตู้

เอ้าหรืว่าซีดก็รอดีพี่น้องเลยยังเท่งไม่พอจะออกอยู่เพิ่นว่าสีจัดคู่แฟกกับเบาขี่หน่อยให้ขี่หน่อยนี่ประมาณประมาณสี่กิบหนึ่งพันแล้วดูแล้วดูอ้าวตอนนี้กับซีเบยก้อนแล้วเจอกันแต่ถ่ายคลิปพี่น้องเจอกันแต่ถ่ายคลิปอ๋อน้องพี่น้องเนาะถือว่ามาหอนหนีนาะถือว่าเวลานาทีมันกะ รุ่นเพราะต้องปวดนะเนาะเดินแล้วประมาณเนี้จังที่ในประมาณสิบประมาณสิบแล้วกับคำหมื่ปื้นตาสองเจ้ากับ่องใหม่เนี่ยอันนี้เราถ่ายโฮมมันโฮมสมองสมอมงดุกคนกำลังสีผ่านแล้วยังอีกพันเดียวรางพี่น้องกับซีอัมลาพระจางพระจางเสร็จรับเราสตารับขึ้นเมื่อสุวรรณช่งเมื่อวันนี้พี่น้องเลยแมนแมนถือว่าเราพี่น้องมากเราท่านภาคเขาแรกนะครับคือว่าภาคเขาแรกเป็นกินกรเนื้อแต่กระติบเผาพี่น้องเลย บอกกินมาพี่อ่ะบอกินมกินเอมีเห็นอยู่ไหนในสองวาวอยู่เดเรือว่ามากพนเด้อเห็นอยู่เด้อนอเถือว่ามากก่านี้น้อได้บุดเอาดูอได้ไห จอามากว่นนี้เนาะารปสิลาแ่มมียังไากับเล่าฟเราไม่มีนไปเรียสมีเนาะใช่เนาะผมมียังไม่ตะกล่าวครบาซพี่เนาะบายบายื่อกนคลิปต่อไปบายยไปมากจักคาระวะจักไปจักไมจเนกะันาะขอเลยไาจมาเาจักพวก